โอเค จัดโปรโมชั่นกีตาร์ไปแล้ว บ่อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นโปรโมชั่นกระเป๋าบ้างแล้วกัน ผมมีกระเป๋าของ Enya นะครับ ขนาด 41 นิ้วโคตรหนานะครับ หนาหนา นี่ หนา หนามากนะครับ หนาประมาณไม่ประมาณหรอก ผมวัดแล้วแหละ มันประมาณ 30 มิลนะครับ 30 มิลนะครับ ก็ 3 เซนหนา 3 เซนนะครับ ฟองน้ำหนามากนะครับ แล้วก็ คือหรูจัด คือตัวเนี้ยจากปกติอ่ะเนี่ยฮะหนามาก นี่ แล้วมันก็ไม่ถนัดนะครับ กระเป๋าเนี่ย หนามากนะครับ หนามากๆ แล้วก็ข้างในจะบุด้วย มันคล้ายๆ feel กำมะหยี่อะครับนี่โคตรหนาเลยนี่คือคล้ายๆ feel กำมะหยี่นะครับ ก็ตัวเนี้ยจากปกติ อันเนี้ยถอดได้นะครับ อันเนี้ยถอดได้ที่รองคอเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ถอดได้ แปะไปเหมือนเดิม เอาไว้รองคอได้นะครับ ถอดซักได้นะครับ อันนี้ โอเคนี่ใส่ได้ทุกทรงเลย ทรง Dreadnought ทรง D ทรง GA ทรง OM 40 นิ้ว 41 นิ้ว 39 นิ้วใส่ได้นะครับ สูงสุด 41 นิ้ว จัมโบ้ 42 ใส่ไม่ได้นะครับ มันจะติดหัว นี่ หนาตึบ โอ้ยอดไปเลยนะครับ จากปกติตัวเนี้ย บริษัทเขาขายอยู่พันอันนี้ใส่ iPad ได้ด้วยนะ เนี่ย เปิดมาอย่างนี้ เปิดมาอย่างนี้ ใส่ iPad ได้ ช่องกว้างนะครับ เก็บของหล่นจากตึก10ชั้นก็พังแหละนะครับ ถ้าใส่กีตาร์จากปกติมัน1,900นะครับ ราคาบริษัท แต่วันนี้ผมเอามาจัดโปรแค่1,400 บาทรวมส่งพอนะครับ เป็นราคาโอนนะ แต่ถ้าเกิดเก็บโอนปลายทางขอบวกเพิ่ม150 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดโอนเลยนะครับ1,400 บาทรวมส่ง แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่ม150เพราะว่ามันพับส่งไม่ได้นะครับ มันหนา มันพับไม่ได้ มันต้องใส่เป็นกล่องกีตาร์ส่งไป แล้วทีเนี้ยความสูงความกว้างอ่ะ มันจะเปลืองน้ำหนักมันไม่เยอะหรอกนะครับ มันไม่ได้หนักอะไรมากครับ ก็น่าจะสักประมาณ2โลได้ไหม2โลแหละนะครับ น่าจะประมาณ2โลนะก็แนะนำให้โอนเลยนะครับ ประหยัด อันนี้ก็เป็นหนังอย่างดีนะครับ เป็น PU หนังอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้แล้วสินค้ามีแค่100ใบ100กว่าใบมั้งร้อยกว่านะครับ นี่โคตรเท่เลยอ่ะ เนี่ย หนาตึบเลยนะครับ นี่